สวัสดี วันนี้จะมาสาธิตตัว Wireless charger นะครับ หรือว่าแท่นชาร์จไร้สายนะครับ ที่เพื่อนๆถามเข้ามาในเพจกันเยอะนะครับผม ตัวหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ Fantacy นะครับ ด้านข้างนะครับอ่าด้านหลัง แล้วก็ด้านหลังกล่องนะครับ ก็จะบอกว่าชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็อุณหภูมิต่ำด้วย แล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยคือมีแผงวงจรนะครับ ที่กันไฟฟ้าขาดแล้วก็ไฟฟ้าเกินครับ ตัวนี้สำคัญ อ่ามาดูตัวหน้าตามันนะครับ ตัวนี้แท่นชาร์จครับ ที่อยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ ถอดออกมานะครับ ก็จะมีตัวชาร์จ ตัวนี้เป็น micro ยู เอส บี นะครับ นี่ก็ด้านหลัง ด้านหน้าใสๆครับ ดูทันสมัยดีครับ จะมาพร้อมกับสายชาร์จนะครับ แล้วก็คู่มือ สิ่งที่ไม่ได้มาด้วยก็คือตัวปลั๊กนะครับ ต้องรบกวนหากันเองนะครับ ตัวที่แถมให้พิเศษนะครับ จากทางร้านเราก็คือตัว คิว ไอ Receiver นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของเอ่อ iPhone นะครับ เห็นไหมครับ หัว แล้วก็ตัวนี้ของ Samsung นะครับ เป็น Android ครับ โอเค การใช้ง่ายๆครับ แกะสายออกนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูครับ อ่า พอเราได้นะครับ เราก็เสียบเข้าไปที่ตัวก้นของเครื่องนะครับ ปั๊บ ไฟขึ้นแล้วหมายความว่าโอเค stand by เมื่อ stand by แล้วนะครับ เราเอา คิว ไอ receiver เนี่ยครับ ใส่เข้าไปนะครับที่ตัวชาร์จของตัว iPhone ของเรา พอใส่เสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราเคสมาปิดครับ เมื่อเอาเคสมาปิดปั๊บ วางตรงกลาง ชาร์จแล้วครับ เห็นไหมฮะ ดูกันชัดๆอีกทีนะครับ ชาร์จแล้วครับผม ขอบคุณมากครับ เจอกันครับ